การจัดฟัน invisalign ปวดหรือไม่ คือบางคนเนี่ยนะครับก็อยากที่จะฟันเรียงสวยอยากที่จะยิ้มสวยแต่กลัวเจ็บ บางคนกลัวปวดมากปวดนิดเดียวไม่ได้เลยทำยังไงดีอยากจัดฟันแต่ว่าไม่อยากปวดเลยก็เลยบอกว่าเอ๊ะพอไปดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปสืบค้นดูผลปรากฏว่าเขาบอกว่าจัดฟันแบบ invisalign เนี่ยมันไม่ปวดนะจริงๆแล้วมันถูกต้องหรือเปล่าครับการจัดฟันแบบ invisalign มันปวดหรือเปล่าวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนี้แหละครับ คือจะว่าไปแล้วเนี่ยการจัดฟันไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันแบบธรรมดาหรือการจัดฟันด้วยเครื่องมือ invisalign ก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการดึงฟันใช่ไหมครับดึงฟันไปทางซ้ายดึงฟันไปทางขวาดึงฟันเข้ามาด้านในหรือว่ามีการบิดฟันให้ได้มุมให้ได้รูปตามที่หมอต้องการ รากฟันของคนเราเนี่ยนะครับมันฝังอยู่ในกระดูกขากรรไกรรากฟันที่ฝังอยู่ในกระดูกขากรรไกรกระดูกขากรรไกรเนี่ยตัวกระดูกที่มารองรับรากฟันเนี่ยมันแข็งๆการที่เราจะเลื่อนฟันเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีระยะของการที่ตัวแรงในการจัดฟันเนี่ยเข้าไปทำให้กระดูกที่อยู่ล้อมรอบรากฟันเนี่ยมันเสีย structure หรือเสียโครงสร้างตามปกติของมันก่อนขั้นตอนตอนนี้นะครับคือยังไงมันก็คงจะปวดบ้างไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันแบบธรรมดาหรือ invisalign ก็ตามแหละนะครับและในจังหวะที่มีการเคลื่อนฟันเนี่ยนะครับทุกๆครั้งที่มีการเคลื่อนฟันเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดฟันอยู่บ้างเหมือนกันเพียงแต่อาการปวดฟันเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มาตลอดระยะของการจัดฟันอย่างเช่นการจัดฟันแบบ invisalign เนี่ยมันมีหลายๆเบอร์ใช่ไหมครับจากฟันที่อยู่ในตำแหน่ง0คือยังไม่ได้เลื่อนเลยพอเราเอาชิ้น invisalign เบอร์1มาใส่ ฟันที่อยู่ในตำแหน่งเบอร์0เนี่ยก็จะต้องเคลื่อนไปสู่ตำแหน่งเบอร์1จังหวะนั้นนะครับอาจจะ2วัน3วัน4วันแล้วแต่คนก็อาจจะรู้สึกว่ามีอาการปวดๆบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่มีการถอดหรือว่าใส่ชิ้นเครื่องมือ invisalign หลังจากนั้นพอฟันเนี่ยเคลื่อนจากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่งแล้วอาการปวดก็จะลดน้อยลงครับพอเราเปลี่ยนชิ้นเครื่องมือจากเบอร์1ไปเป็นเบอร์2จากเบอร์2ไปเป็นเบอร์3อาการปวดก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะหายไปอย่างรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นอาการปวดเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหามากมายสำหรับการจัดฟันแต่ถ้าถามว่ามันจะถึงขั้นไม่ปวดหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากฟันสวยอยากยิ้มสวยก็ต้องยอมผ่านขั้นตอนของอาการปวดไปได้บ้างครับ สู้ๆนะครับ